นี่ครับวันนี้เรา
เราจะไปไหนกันดีครับ
นายจ้างพาไป
วันนี้ไปไปไหนดีโซไปหาเรื่องกินเนาะ
ไก่วันนี้ วันนี้จะไปจับไก่นะครับ นี่ดูครับอุปกรณ์ตั้งเริง มาในรถแวนสีขาวของเรา นี่ครับนายจ้างก็ขับรถพาไป
รถต่างดาวหรือเปล่าวะ
นี่รถเท่มากเลยครับดูเลยเดี๋ยววีชีพเลยเอาเอ้ยโอ้โห
ต่างดาวเลย
มากับพี่แรปเปอร์ครับแรปอีสานของเราไอ้ยะไอ้ยะโอ้ที่เท่ว่ะเนี่ยจากคาวบอยตัดหญ้ามาเป็นแรปอีสานได้ไงเนี่ย
ได้ตัดดอกมือเนี่ย
นั่นหมุนบัดดามเฮาบ่กำนี่มันก็บ่หมุนบ่ตัดนะ
บรรยากาศครับวันนี้
เอาออกมาเสร็จเดี๋ยวดื่มน้ำเสร็จเขาเขาบ่
ไปดูฟาร์มไก่ครับวันนี้ดูฟาร์มไก่ครับ
บ่
เขาตรงบ่
ยิ่งตรงเออ
ยังมาลำบาก
นี่ วันนี้เรามาที่ฟาร์มไก่นะครับ มา มาดูไก่วันนี้มาดูไก่ครับ จะได้ไก่กลับไปไหมแต่เราซื้อไข่แล้วได้ไข่แล้ววันนี้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
หยอดเนาะ
ได้ได้กี่ฟองอ่ะ
ไอ้ตู้ตู้หยอด
เก็บอ๋อตู้ยาวไข่
ตู้หยอดไข่
โอ
สี่ร้อยเย้นแผงหนึ่ง
โอ้ยี่ยี่สิบสี่ร้อยอ่ะถูกอ่ะ
โอ้ยี่ ยี่สิบลูกสี่ร้อยครับสี่
ถูกมากเลยเหรอ่ะยี่สิบฟอง
โอ้ โหถูกอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นเนี่ยสองร้อยได้ได้กี่ฟอง
นี่บ่
อืม
สองร้อยได้กี่ลูกอ่ะเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นแบบ
อ๋อนี่ตู้หยอดไข่พอเราหยอดสตังค์เข้าไปนะครับ
คนละเกียรติบ่ฮะ
หยอดลงไป
หยอดเหรียญป๊บเข้าไปแล้วก็เปิด
เออ
ลองหยอดมั้ง
ตู้ได้
เออเลือก
เยอะๆๆต้องหยอดกันซื้อเลยซื้อเลย
หยอดก่อน
อ่าซื้อซื้ออ่า
หยอดก่อนหยอดก่อนสองร้อยเยน
โอเคโอเค
มีมีมีอยู่ตรงนี้แหละ
นี่นี่ครับ
อ่ะ
เอาสองร้อยบ่
สองร้อย
เออ
มึงเอาสี่ร้อยเดี๋ย
เอาสี่ร้อยบ่มี
เอาสี่สี่ร้อยสี่
สี่ร้อยเลย
เงินบ่พอ
ตังค์เอาไม่พออีก
ยี่สิบฟองเดี๋ยวเอามาให้
เอาเอาตังค์มา โอ้ น่ารักมากครับ นี่ไข่ มาถึงฟาร์มไก่แล้วต้องซื้อไข่นะครับ ดู อ๋อเขามีชื่อของแต่ละฟาร์มด้วยนะ
เอาคนละความเหรอ
เออ
เอานี่
อันนี้ของ
พอไหม
อิซุโมะอาริกาโตะ
อีกคนนึง เข้าหรอก
นี่เราจะมา
มีเหรียญร้อยวะพอเลี้ยง
ฮะ
เหรียญร้อย
ไม่มีมีแบงค์
ยังไม่เอาบ่พอเงินบ่พอ
เอาตังค์ไม่พอ
โอ้นี่เด้อพ่อบ่เนี่ยโอ้นี่เด้อห้าสิบ
ร้อย
มันรับเงินเดือนบ่หั่น
ไม่มันต้องมันต้องร้อย
มีแต่แบงค์เหรียญลอยหรือเปล่า
มันต้องเอาเหรียญร้อย
นี่ เหรียญลอยเย็น
เอาสองร้อยพอ
เอาสองร้อยกันเลย
เอาสองร้อย
ไอ้ครับมาดูไข่ครับ
หยอดเลยเนาะ
อย่าจัดไปฮะจัดเลย ยิง
เอาเปิด
เปิดเลยไอ้
นั่นดิ
น่ารัก
ยังว่ะเออ
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
เยี่ยมมากเลยว่ะคาวาอีนะ
ไม่เป็นไรนะมันหมดไข่แล้วครับผมนี่
โอ้ไข่ฟองโตมากเลยพวกเนี้ย
โอ้คัน
ไข่ฟองโตนะ
คันใดนี่มัน
อะไรเนี่ย
เปิดมาได้
มันสีนั่นได้
เอ๊ะอ๋อ
ยอดแล้ว
うんうんうん。
นี่เนี่ยสองร้อยเยน
全然は出ないよ、もう
นี่
ใช่
韓国には。
ได้ まだ大丈夫。
เนี่ย
大丈夫
400 円。
安い。うんうんうん。いくら ?300。
一。
นี่ขอตังค์ครับ
200円だけ。
でも、
ขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์นายจ้าง
ขอตังค์ชาโจ้แล้วครับวันนี้ ชาโจ้สั่งโชว์ได้
えー、何ちょうだいってね。
ありがとうございます
うん。
อันนี้
นี่ไข่
อันนี้ผสมเนี่ย
ไอ้นี่
ยัง
อันนี้ผสมไข่ขาว
เอาแล้วนายเอาไม่ต้องไปสนใจเนี่ย
ไข่นั่น
ねえ。
ไข่ขาวเขามีดอก
ว่ายนี่มันผสมกันนะเขา
อย่าเลย
เขาผสมกัน
เอานี่เนาะ
อืม
安いのこれ。
安いです。
そうそうです。
いくら大体。
えっと、600円くらい。い、いや、イオンで、
そうなん。
先生は
อ่า
うん、安い。ここ作っとんでな。
อ่าเปิดตู้ครับ
はい。
ปิ้ง
โอ้ โอ้โอ
なんで出ないかな、もう。
้ ใหญ่ใหญ่
いやいや。
ใหญ่มาก
โอ้โหครับสี่ร้อยเยน安い
なあ。なあ。
เอาโหยนี่คุ้มคุ้มวัน
สี่ร้อย
はい、
นี้คุ้ม
だから私も写真撮られて。
โอ้ฟาร์มไปถึงนู้นเลยครับ มีหลายเล้ามีหลายเล้า
なんかね、時間があったらね、もう日本、もう本当に、なんていうの、仕事ばっかりやんか。なんか、だけど外国の人って結構、
นี่ครับวิธีการส่งไข่
またね、写真ちょうだい、私にもね。写真。
ขอแล้วขอไทยไทยดู
あの、恩に送って、また見せてあげて。
อ๋อはい、わかりました。
この料理と。
นี่ครับส่งไข่ครับ จากฟาร์ม
そういうも買って
ฟาร์มไก่นะครับ
気に
ส่งไข่ออกมาอย่างนี้
あのね、あの、あっちの仕事がないから、私こっちへ来たんね、働きに。
แล้วก็ลงมาลงเก็บนะครับดู นี่นี่ครับ ดูไข่ไข่
ほんで、やっぱり、こう、母ちゃんパン買ってって言うて、山奥やから、何も店もないから、プップーして来るじゃないですか。そういうので、こう、あれして、なんか
ไปแล้ว อืม ตรงนี้ก็
こう、
ไปก็ดีเว้ยบซัก
そんなところから、ななんかね、やっぱりこう自分で事業して、
นี่ครับไข่ครับ โอ้น่ารักมาก
母親
ไปแล้วครับไปแล้ว
ね、あの、そそんな気持ちで、
ไปเป็นวิดีโอครับต่อ
วิธีการทำไข่ครับ
こうやったのが始まったね。
น่ารักมาก
今はあの、広長町、四日市の広長。うん。そこ、ね、あの、なんて、網屋さんの初め、場所借りて、
อ๋อ มีปลาคาร์ฟเลย
ご案内をどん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 しながら、そこからスタートなんかないところやから、みんなに助けられて。
อันนี้ก็ได้ไก่ไว้สิบตัวนะครับ
うん。
外国人。
ได้กี่ตัวนะ สิบตัว ได้กี่ตัวสิบตัวเหรอ
วันนี้ได้สิบ
นี่
ตัวครับ
ไก่ ต้องขออภัย FC ที่ออเดอร์ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วครับวันนี้
ออเดอร์ยังไม่ได้ครับ
ไก่มันยังไม่ถึงอายุ เขาให้แค่สิบตัวเองวันนี้ ก็เดี๋ยวจะขอเคลียร์ออเดอร์เก่าไว้กัน
เดี๋ยวมาจอบใหม่ครับ
ครับ อันนี้ก็ได้ได้สิบตัว
ไข่ถือด้วย
ได้สิบตัว ไข่แผง
よかったね。なあ。
ไข่
เดี๋ยวครับ
初めて持ってみて、後でもらい。
ก็ได้ไข่แดงก็ได้ไข่แดง
นี่ไก่แดงนะครับ
มันซื้อสายพันธุ์เองก่อนเนาะ
อากาศอากาศโทริ
ก็ได้ดอก
อากาศไก่แดงนะอากาศโทริ
赤いね。
อากาศตัวนี้
卵も赤いね。
อากาศเดสนี่
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ก็สองร้อย
นี่ไซส์ ไซส์ L นะเดี๋ยวนะนี่ไซส์
สองร้อยสิบหน่วย
L อันนี้น่าจะไซส์
อันนี้เบอร์ได้นี่พันเขาเบอร์เบอร์หนึ่ง
น่าจะ L ผมว่า
เบอร์ศูนย์นั่นไงก็นี่
ใหญ่
อันนี้เบอร์
อยู่ก็ได้ต้องไกลๆมาเลยอันนี้สีแดงนี่น่าจะไม่เหนียวเท่าสีขาวอะนะหรือเหนียว
เบอร์สอง จะเหนียวกว่านิดนึง
เหนียวกว่าแล้วยังไม่
เหนียวกว่านิด
ยังไม่ลองกินนะนายว่าไง
เดี๋ยววันนี้
บ่รู้เรื่อง
เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ไปตัดสินกัน
เดี๋ยวต่อไปเป็นรับจ้างเก็บชานะครับ
โอ้ย
ไอ้อิหยังกะ
นี่ครับว่า วันนี้
เอิ้นเอิ้นอิหยังกะชาอิหยังกะ
ฟาร์มไก่ โอชะโอชะ
เออโอชะ
โอชะชุดนี้ได้ไก่แดงนะครับโอ้ยออกไปแล้ว
ああ。
น้าไม่วิ่งเนี่ยนะ
บ่บ่เรียนไก่ซุ่มหมูเลี้ยงบ่เป็น
写真、もう一回撮る。もう一回。写真は、おいで、おいで。
รับประกันร้อนบ่ตัวว่าแล่นบ่เป็น
อืม
元気でね、おいしい。
ปล่อยไว้มันก็ยืนคือสิเดี๋ยว
ねかわいそうやけどね、またね、な、
อยู่ในหัน
口の中入ってくれな。S さんとかばあさんの中に、く口、口の中に入って胃袋でうんちになって出てくる。
อันนี้
ตกแล้ว
はい。もう行くね。
นี่ครับ วันนี้ก็ได้มาสิบตัวนะครับ ต้องขอโทษ FC ที่ออเดอร์เข้ามาอย่างล้นหลามนะครับ วันนี้ก็ขอเคลียร์ออเดอร์เก่ากันนะครับ เนื่องจากไก่มันยังไม่ปลดประจำการนะครับ ได้แค่วันนี้ไปคุยกับซาโจฟาร์มไก่แล้วเขาบอกว่า มันยังไม่ถึงช่วงปลดประจำการนะครับให้ลองมากินก่อน สีแดงครับ ถ้าเกิดอร่อยแล้วก็บอกเขาเดี๋ยวเขาจะให้อีก ชุดนี้เป็นไก่ผัดขนนะตัวนี้น่าจะเหนียวไว้นะ
เป็นไก่เงินครับผม น่าจะเหนียวกว่าไอ้ตัวไก่ขาวอยู่นิดเดียวแล้วแหละ
ต้องลองต้อง ต้องลองต้องลองก่อนต้องลองก่อน
แต่ไก่อายุยังไม่เยอะอาจมันจะหนีบไม่เหนียวก็ได้ไก่ยังไม่ถึงอายุปลดประจำเลย
ไม่ ดูไม่ค่อยเหนียว นะว่าไงเหนียวไหมน้าน่ะเหนียวไหม
เหนียว
ดู
เหนียวหรือเปล่าเหนียวแน่เหรอเหนียวไหม?
ลองมีด